เออนี่
ล้างน้ำเกลืออย่าง
ปลาคอสมีละพอดีพี่น้องเอ้ยโทนไถเอามาแต่น้ำหน้าลุงนุ่ง
เมตุปูสา
อ๋อ
อันนี้แม่นจอมโมให้ได้นี่
วัตถุดิบของข้าวครับบักบวบครับพี่น้อง23หน่วยครับพี่น้องลงไปมันคือเห็ดคือยาท่านใจแต่นอกไฟรุ่น
หอม
หิวของแล้วเบา
หิวข้าว
กิน
ตึ๊บลงไปเบ้อตอนปลาแดกครับพี่น้องครับลงไปครับอุ้ยปวดอ่ะปุ้ยพี่น้องเอ้ยหัวปลาคอตัวเงี้ยงามครับพี่น้องลงไป ลงไป
สวัสดีจ้าแม่น้องวันกินอิสานบ้านดงน้อยจ้าพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า มายามปลาเมตู่นั่น
พยายามปลา ถ้าเทียพ่อได้ไปอยู่ไปกินไปแกงพี่น้อง
ปลานี่แหละ
มื้อเช้านี้ก็ได้แล้วล่ะ
หลายหลาย มันยกก้นนั่นนั่นเด้
ก็มีแน่แล้วล่ะจ้าแต่ว่าหาเทียมันลงอีกเนาะยาเนาะ
แม่นตื่มกัน
แม่นมื้อเช้านี้ก็ได้หลายเติบอยู่จ้า
ไปอีกเพิ่น
เป็นไดยา มีบ่
นี่อยู่
ไปพี่น้องพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง
ซึ่งปลาคอปลาน้อย
ปลาคอ
เนาะ
มันมีอันญี่ปุ่นมันมีปลาคออยู่จ้ะ
เดี๋ยวเราเปิดยังไงเปิดนี่
เปิดเด้อพี่น้อง แม่นหันละแกะก้อนกลางอันหอบขึ้นก็ได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวกัน ปลามันเที่ยวอ่อนข้างนี่หนีเนาะงาวาเนาะ
แม่น ปลามันลงมานี่ละเพราะว่าญี่ปุ่นกับปล่อยให้ลงมาอยู่ รอ
เดี๋ยวเด้อ
เถียงหน้าแม่ยาบ่อนนี่โอ้ย
เดี๋ยวเด้อเอาเด้อจังเสียพี่น้องเบิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย จังเอาขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง ก็เดี๋ยวไปแกงใส่บักบวบจ้า เช้านี้ยามก็ได้หลายอยู่พี่น้อง หลายเสียบอยู่
มันนี่มันสดๆนะ
ไปตื่มกันเนาะมีบ่เลยนะ ลงบ่เลยสิ
ลงหมดเลยเด้อ
นี่แหละจ้า ได้ไปตื่มกัน มื้อเช้านี่มีแต่ตัวดำๆเนี่ยยา มื้อเช้ามีแต่ตัวดำๆมื้อนี้แดดออกมันเป็นสีนี่ มื้อเช้านี่มันครึ้มไหมมันครึ้มมันกลางคืนเนาะ ไป เอาไปตื้มกันเฮา ไว้อยู่อั่น คุณก็ได้หลายเติบละ ก็ได้ตื้มกัน ไปเฮา
จำนี่ก็แจงปันได
ไป
กับหมูอยู่เถียงหน้าอีก
แม่นอยู่ เทใส่กัน
คุณ ที่ด้วยกันได้ถึง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอันเก่าเฮา
ปลาหน่อยปลาข้าว
นี่แดนเก่าเฮาพี่น้องว่าหันก็มาเติมอีก
ถึงกับปู
ว่ามันตัวหน่อยเด้อนี่ปลาขอ เฮ้ยนี่แหละพากันห้องมาสั่นก็ไปปุ๋ยสองคน เอาปุ๋ย
บ่พองูอีกตัว
อันนี้อยู่นี่งูลงอัน ทางนี่
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สานบ้านน้อย
เอามีขูด
ไปอันบางหยาเตรียมขาผ่าไปหาหยาก็อีมานี่
วางยา
เนี่ยแตกยางแตนอยู่หิวเขา
เอาจังสั่นล่ะ ตะกี้คนก็ขูดจังสี่ล่ะ ไปขี้ข้านเก็บ
ย่าว่ากัน
สายไปเว้ย
ความเร็ว
ผู้ใดบักหญ้าปักหลายๆสั่นเป็นคือคนดูพะนะย่าว่า
ช่วงฝนตกอยู่
โอ้ แต่ยางบูปลาหยาจะซื้อเนี่ย
ดู
เอาดูก็ดู
ไปแต่ 3 โมงจนว่าบ่าย2เลยสิดูบ่ดูเลย
สวัสดีครับพี่น้อง ตัวมากำหนึ่งพี่น้องตำ
บักถั่วม่วง
ตำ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 ครับพี่น้อง
ถั่วแหล่
ถั่วแหล่ปื้อๆครับ
ดกอยู่เด้เนาะ นี่คนดังเฮาพี่น้อง
แม่คนดัง
คนดัง
เที่ยงพี่รุ่นบ่ได้ห้องข้างไกล
คนดังอะ
แต่ได้ดัง
คันมือหนึ่งมือหนึ่งคั่วปลาอยู่ อันนี้มือสอง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
จ้า
เอา
เอาดังล่องเบิ่ง
คั่วปลาอยู่ สำรองสำรอง
คั่วปลาสิแกงใส่นี่แหละพี่น้อง บกบวบนี่ เอ้ยดอกบกบวบดอกนี่ดอกผูได้นี่พี่น้อง แต่พ่อแม่มันสินเก็บมา ดกดก อันนี้มือ
พ่อยายเห็นยายปิดเลย
เป็น บกบวบน้อยน้อย บกบวบเอาไปตะน้ำยาตูนี่ล่ะ
เอาเข้าไปหมด
ปาดดังไฟจะว่าแก๊สหมดพี่น้องเลยยังบ่ทันได้ติดอยู่โอ้
เอาก็เป็นคนดังเนาะเพิ่นเนาะบ้าปุ้ย
แม่นมือหนึ่งเนาะ
เบิ่งกันเฟี้ยงวัยรุ่นบ่ได้ห้องห้างไกลดอกหมดกองหนึงพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นคนดัง
แก๊สก็หมดพ่อแก๊สไฟท่านได้ติดอยู่
หมดแก๊สแล้ว
ทางนี้กำลังปอกบักบวบครับ
อันนั้นอยู่ใส่
แม่นหยัง
อันง่าค้ำน้อยๆแน่ๆแล้วแม่ยา
อันนี้ปอกบักบวบ
สิบ่ติดง่ายติ
มื้อนี้ได้เมนูหยังก็ว่าท่านได้บอกอยู่
แกงอันบักบวบใส่ปลาคอน้อย
ปลาโทษ
ใส่ปลาคอปลาเข็ง
ใส่ผักกะแยงนำบ่
บักกะแยงข่อยบ่ทันเก็บมาอยู่
ติ ตะเกาอันผักกะแยงอสมได้แซ่บ
ติมันหอมติ
มันหอมนั่นแหล้ว
ไปแล้ว
เออ
ไปขอของประตูนั่นผู้อยู่ไกล
ของยาตู้ก็มีติ
ไก่ก็ดอก
ของมีตู้ก็มีติ
ของยาตู้ก็มีติ ไปเก็บเอาอยู่ซื่อใด ไปแล้ว
โอ้บ่ได้กินซ้ำห้องของอสมพี่น้องเลย
ไปเอาของยาตู้มีก็ไปเอาของยาตู้อยู่ไกลข่อยบ่ได้เก็บมา
เรียบร้อยแล้วครับโอ้
ล้างน้ำเกลือย่าง
ปลาคอสมีละพอดีพี่น้องเอ้ยถือว่าหมานครับ
ปลาคองามงาม
มื้อเช้านี่ลงหลายครับพี่น้อง
เทิงคอเทิงเข็งเทิงดุก
ทั้งคอทั้งเคียงทั้งดุก
น้ำกัน
มันตีหลายอันหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
หลายแล้วไปเก็บผักกะแยงไป
อันนี้ก็ดอกบักบวบกับนวดบักบวบเหลือตะเคียบเพิ่นเอามาใส่ได้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวแต่ยอด
เราจังหูจักว่าหม่องไหน
แน่
เดี๋ยวยาเราไปเก็บ
เราสิว่าเพิ่น
อยากหมองแล้วบ่ยั่งหมดสิว่า
พี่น้องครับเก็บผักอีตูครับ โอ้เขาไม่ตูงามครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย รวยสวยอยู่แหม หึมน้ำทั่วตายไปแถบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ผักอีตูครับ นี่พี่น้อง เด็ดเอาไปตูอย่างน้อย ใส่แกงปลาคอหน่อยใส่บักบวบกับโอ้ย ปันยังเลยพี่น้องเอ้ย ผมแสบผมนัว เขาเป็นรุ่นไหมอ่อนซ่อนสาดพี่น้องเอ้ย เขาเล่าจะมางามขางามเนี่ย ตาหอดสองเจียสามเจียก็ยังงามอยู่ มีตู้ครับ เก็บอีตู้จะข้าวกันเด้อพี่น้องเลย ผักกระแยงครับ โอ้ยใส่อันมองกระโถนได้เอามาแต่น้ำหน้าลุงน่ง
เมตูปูสา
อ๋อ
อันนี้แม่นจอมโมให้ได้นี่
เขาเอิดผักกระแยงหยังก่อนนี่
โอ้ย บ่ฮู้แล้วเด้อบัดนี้
ว่าแต่หอมเอาอย่างเดียว
หอมอย่างเดียวเลย
อ๋อ
อันนี้อัน ผักตูไทย
ดูไทย
แม่นสิเอาไปฝากผู้น้อยอยู่
โอ้
หาสถานการณ์พ่อได้พยายามหลานเนี่ยซั่นติเห็นก็เจ้ามาขายกันเลยเอาซื้อผักตูไทยไป
โอ้จะไปซื้อเฮ็ดหยังอยู่หั่นเดี๋ยวเบียร์มันเตรียมอยู่
มันบ่ไปได้ไปพุ่นแล้วไปพอดีย่างอันไปในบ้านไปเห็นเพิ่น
โอ้ อยู่แทงน้ำมันแหมเตรียมอยู่
ซั่นนี่ก็หอมแล้วปะ
เอาไป พี่น้องครับลงไปครับตะไคร้ครับ
ข้างหม้อแล้วลงไป
ลงไป
น้ำเป็นเม็ดสาคูแล้ว
น้ำฮ้อนน้ำฮ้อนยังได้เฟี้ยงหมดกองหนึ่ง อสมว่าปีหน้าเฮ็ดกองแง่ก็เก่าพอนะ
อันนี้กองน้อยโพด
มันหมดเรากองนี่ <laughs> ว่าปุ๋ย
มาปั่นพวกไว้ผู้ละกอง
เอาก็ดีเด้อล่ะบ่ได้เรียนหาอันนั้นยากไป
คิดเบิ่งขนาดนั้นไฟแชกซื้อมายังหมดแก๊สแล้วเนาะดังไฟ
ดังบัดใดก็เต็มแยกใส่กองเฟี้ยงกองนี่เด้ ปีหน้าเอาไม้ เอาห้องนี่ล่ะ เอาขึ้นมากองไว้
เอาไว้ไฟโดยเฉพาะ
แม่น <laughs> ถ้าอ้อยไฟโดยเฉพาะ ได้ประโยชน์อยู่เด้
ครับได้ที่แล้วครับลงไปบึ๊บลงไปครับพี่น้องโอ้ต้มปลาคอหน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต้มปลาคอหน่อยแอนเค็งครับ
เดือดแล้ว แอนดุก
แอนดุกพร้อม
ทั้งดุกทั้งเข็งทั้งข้อ
โอน มื้อนี้มือสำรองครับพี่น้องคนดังครับก็ไปเหมือนหมดไปแล้วครับหนึ่งกับ เฟี้ยงอีกกองหนึ่ง
เฟี้ยงกองหนึ่ง
ปีนาบอกว่าเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าเด้อกองเฟี้ยง เพิ่นรุ่นบ่ได้ห้องห้างไกลดอก
เอากองไงกันพี่น้อง
ไว้เฉพาะ ดับไฟก็คัก
พี่น้องมันนี่เดียได้ที่แล้วครับเบอร์วัตถุดิบของข้าวครับบักบวบครับพี่น้อง23หน่วยครับพี่น้องลงไป
ลงไป
หลายครับเลยเนี่ยเต็มหม้อหมอกวก ทึ่งดอกทึ่งหน่วยครับเดี๋ยวแต่เคี่ยบ่มาใส่นี่
เอาอย่างมันเปียก่อนทุกตะปะนัน
ว้าพี่น้องเอ้ยบ่นี่
คนบ่ได้
ข้าวเดียวมันก็สุกเลยครับนี่ ผักยุบซื้อว่าได้การเลยเนี่ย
ไปสิปรุงอยู่ ตั้งเฝ้าอยู่นี่อย่าสอนหนีไปใส่
วันนี้ เร่งแก๊สครับพี่น้อง
เอา
ย่างนี้ก็บ่ได้
โอน
เป็นผู้คุ้มนะมะ
พี่น้อง
เดี๋ยวเอาส่วนกันนะพี่น้อง
โอ้ย
ครับได้การแล้วครับ เกียร์ครับลงไป โอ้ยเกียร์กับปลานี่เข้ากันมับเลยพี่น้อง
เขาแล้วเนาะ คือกัน
สู่รถครับ
บ่พอดอกอีกจังหน่อยเอาบวบมาหวานอยู่
โอ
ปลาแดกพอน้อยได้จ้ะนี่
้ แดงองตรงน้ำ
ของแท้
บน
ใส่หลายก็แซ่บหลายบ่เข้ม
หลายเสียบหลาย
โอ้ย
น้อยเสียบหน่อย
ตัวกันเลยต่อ
เอาซ้ำนี้ก่อน
หา มาเสียใส่หมดปูวงเปียง
ใส่หมดปุกสิแซ่บไปว่าติโอ้
แมน เอา ทางพี่ครับตำบักทั่วครับทั่วแร่ทั่วแร่ครับพี่น้องมื้อนี้
บ่บาปุ๋ย
ลงไปครับ
ตัวแหล่
นี่กระ
เดี๋ยว
เทียมหนึ่งกีบครับ
กระเด็นใส่ตาขอใส่ชุดรสจังหน่อยก่อน
ลงไป ปั๊บนี่ผู้ลางคนก็ใส่เกียร์ผู้ลางคนก็ใส่ชูรส
มันเกลียกันชุดรสพี่น้อง
แล้วแต่ แล้วมันฟงใส่หน่วยตาครับพี่น้อง
<laughs> แล้วป่งไว้ค่ะ
ปูนลงไป
ตัวแหล่พี่น้อง
ครับวันนี้สุดท้ายท้ายสุดครับโอ้
ผักกระแยง
ห่อนห่อนพี่น้องโหนลงไปครับ
ประตู
มันคือเห็ดคือยาท่านใจแต่นอกวัยรุ่น
หอม
หิวข้าวแล้วเบา
หิวข้าว
ถือกิน
บักเขียบมันลิดละ
เปลี่ยนผู้ดัง
เออ
ออกว่าได้
บ่เกียบมืดฤทธิ์แล้วไปหญ้ามาไปพ้อบ่เกียบสองหน่วยยังว่าโอ้ยมีแห้งยาวโลด
เขียบสามหน่วย
แต่ว่าได้เร่งไฟซอยกันนี่
เอา
ซีมเราไปนี่ผ่านไป
ซิมแล้วแซ่บแล้ว
บ่
เอาซิมอีกก็ได้เด้
ซีมตัวอุ้ยหอมบักบวบคือย่ามดำหน้าขึ้นไหมเถอะ
โอ้ยปลากระแยงตัวกัน
ฮะ เป่าเนี่ยล่ะ
หอม
งาน
เทวดาองค์เก่าพี่น้อง
องค์ที่สองมาบ่ได้คาดแม่น้อยนั่นมันอยู่กับมันว่า
มันนั่นออกเนี่ยหน่อยก็ได้
หลายคนเนาะ
พอละ
ครับโอ้ยหอมบักบวบพี่น้อง
เต็มปงเราลุกขึ้นแล้ว
บักบวบมันยังมาหอมอุบาทพะโล้แต่หอมห้วยห้วยอยู่
หอมหอม บวบหอม
อ่ะมานี่หัวคุณหัวพี่ครับพี่น้องบ่แม่นหาหนีใส่หัวเด้อมาเบิ่งตำบักทั่วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ตอน
ตอนปลาแดกลงไปเบิบลงไปปลาแดกพอหน่อยบ่เข้มเด้
บาปุ๋ย
บ่เก็ด
<laughs> เนี่ย
ไปพอดีพองาม
ลงไป
ลงไป
นี่ล่ะพี่น้อง
สำนีสนอบาปุ๋ย
ลงไปเดี๋ยวแต่สิใส่
จังหน่อยกัน
เนี่ยอันว่าซ้ำนี่ยังมีแถมอีกอยู่โอ้ย
<laughs> หามาเสียบเนาะ
มันจะไปว่า
เอาแดกพอหน่อยช่วยเดิมเนาะ
บักทั่วยังอีกว่าเป็นหยังเตียงตามไม่ทราบสิว่าเด้อ
<laughs> อังมาเสียบเนาะก็เลยเอาตอนใส่ให้เนาะ
ครับ ตึ๊บลงไปเบ้อตอนปลาแดกครับพี่น้อง
ตอนปลาแดกพอหน่อยใส่เดิม
ขาดเปียกบักน้ำลางงาอยู่โอ้ตำบักทั่วแหลมาเด้อครับแฟนครับสมุนฟุตบอลครับอู้น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มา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 นี่ก็สวยครับ พี่น้องครับลงไปครับบุ้ยพวดอะบุ้ยพี่น้องเอ้ยหัวปลาคอตัวเงี้ยงามครับพี่น้องลงไป ลงไป ลงไปลงไปอีก
ได้อีกปะ
หมดพอดี
หอมบักบวบมันคือย่ามดำหน้าไม่เถอะน้องพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยปลาคอตัวงามครับปลาเข็งตัวพอดีพอดีครับครับเห็ดรวยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้ะกินแกงปลาใส่บักบวบหอมๆนำกัน ทางนี้ตำบักทั่วจ้ะ หอมคือกัน <laughs> ทางนั้นก็แกงปลาอันนี้ แกงแมงดาพอหน่อยซอยเดิมจ้ะ
หอมหอม
กับแกงปลาโอ้เข้ากันคักเป็นหยังแล้วพี่น้อง
หอมหอมคือกัน
ปาด
จิ้มมันกันนะบ้าปุ๋ยคือไปตาแสบเขาแกง
มาหอมผักหอมเนี่ยสิพี่น้อง
ตอนปลาแม่ น้ำมาทางไหนอีกวะ
ถ้าก็บักบวบนี่เด้อพี่น้องฮ้อนอันโดน
โดน
เป่าเด้อ
เอาก่อนเด้อ
โอ้ จังพี่น้องแซ่บมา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 
แซ่บครับ
ชิมทั่ว
ตำบักถั่วแหม
เขากำเพิ่นกันนะ เด้อพี่น้อง
กันชวน
ที่สมองสุบอนแล้วครับกินข้าวสวยน้ำหมูวัยรุ่นทีมงานพร้อม
อันนี้ก็หวานนี่เที่ยง หวานหมกบวบนะ
น่าแซ่บๆพี่น้องตำบักถั่วก็แซ่บ
แม่น
เจียวแมงดาหอมกลุ่มเนาะ
เป็นไดไปรุ่นเป็นได
บูจังไดจังมันเนาะ
มัน
ไม่ได้เกี่ยวเขาเลย
เพราะท่านได้เกี่ยวเขาอยู่แหมยางง
เอ้า
มันไม่ครับ
ข่อยว่าเขามันข่อยมันหลงคือมันหยังมันคือบ่ทันทอกน้ำมัว
คือบ่ซื้อยาสีฟันให้มันแน่น
มันหลงคือหยังบ้าปุด
บ่มันยิ่งแขวแล้ว
เขาดอเลย
มันยังไปนั่น
ยิ่งแล้ว
สิเทียมมันถอก แล้ว
น้ำไหล
งาม
อืม
เอาน้ำออกอีก
คันมันมีน้ำมันบ่ถอกไว้ปานไหนเด้ครับ
ฟังเพิ่น
บ่แก่ง่าย
โอ้หอมผักแยงอ่ะ
สุปีประพิษมาได้กินข้าวไหม้
เด้อบ่ปุ๋ย
เพราะว่า
เจ้ามันดา
ดินมันสูงอยู่แล้ว เต้น้ำออกอีกน้ำมันหัดมัน เอาไปมาจะเกี่ยวพร้อมเขาใหญ่เด่น
ปีนั้นได้เกี่ยวความเขาใหญ่
มันมีน้ำ
เขาเจ้าดอ
มัน
เกี่ยวเขาเจ้าดอหรอก
คันมันมีน้ำมันสิแล้วมันมาถอกง่าย
ปีนั้นเกี่ยวเขาเนี่ยเจ้าดอแล้วเดี๋ยวเลยใส่เขาใหญ่เลย
อันนี้ข้าวเหนียวบ่
อืม
เหนียวดอก
เหนียวดอก
มันซ้ำเขา15เลยเดี๋ยวเบิ่ง
แกงบวบมันได้ยังหอมจ้ะเนาะ
หอม
แซ่บมัน
บ่รุ่นปลาบ่ต้องเอาใส่ได้กินแต่เอาใส่แต่บักบวบ
ได้บักบวบ
บางคนก็แกงใส่แต่น้ำปลาแดกเอาเรือเบา
บักบวบเนี่ย
น้
ห่วยที่คักที่เนี่ยเด้อ
แต่บักบวบก็แซ่บอ่ะ
นี่นะปลาดุก
บ่รุ่นเฮาบ่ต้องซื้อซีนเอาบักบวบมาจูแล้วเฮา
อันว่าบวบแซ่บ
เพิ่นว่าแกงเส้นใส่น้ำปลาแดกบักบวบเนี่ย
ยาปั่นตัวเสียง
ตะกี้มันอึดมันอยากมันบ่มีแนวมาใส่มัน
แกงใส่น้ำปลาแดกก็แซ่บ
อีกี้พอเพิ่นมักแบบหมูเป็นยุ่งจักหน่อยไหม
หมูมีอายุแน่น่ะ
แม่นมันมีในลงเลงแม่ปู
กินในมัน
ยำได้ไหมปุดปัดปุดปัดปุดปัด
กินจังไง
แม่น
ประกอบไปให้ผู้เฒ่ากันพี่น้อง
ห่วยคนหนุ่มมากินเป็นคือกันเลย
เอาเนี่ยคนนุ่มก็หลายอยู่
ยังได้บักบวบคนเดียว <laughs> ยังได้บักบวบ
บ่อยากสิดอกพี่น้องเอ้ย
บ่อันแกงใส่บักบวบก็แกงแล้วแกงใส่บัวนี่เป็นหอ
บ่มีหรอกน้ำตายบ่แล้ว
ใส่บัว บ้าถนอมพุ่นแล้ว
ท่วมติไปเลย
เอามีอยู่เด้ของบ้าถนอม
ข่อยบ่ลงเด้อน้ำเลิกกว่านั้น
มันนึงงามงามนะ
ของลุงหนอมงามอยู่เด้
ไอ้นางมาเอาซุมื้อตัว
เด้
เอาแกเลี้ย
เอาไปเป็นหยังเนาะเอาไปแกงกินมันสิเป็นอีหยัง
แกเลี้ยเข้าไปก็สิตัวเบา
เบี้ยลงเอาตรงนี้บ่
แม่นเบ้าถนอมบ่เห็นดอก
บ่เห็นได้
เราสิมามื้ออื่น
ยืนเสลออยู่ว่าสิว่า
เด้ มามื้ออื่นเด้
บ่เป็นหยังดอกมันบ่แพงดอก
มาหยังบ้านปุ๋ยเด้
บ่ได้มาบ้านมาเบิ่งเขางามซื่อๆ
โอ้เขาบ่
สิท่านได้มาบ่ย่านน้ำท่วม
ที่นี่ละ
ทางบ้าน
ว่าจะไปใส่แหน่เปียงเขา
โชคเจริญน่ะ
อืม
มันเพิ่น
บอลเพิ่นมีบอลตากหลายว่าติ
แม่น
แม่น บ่หักบ่ลอยตาสั่งอยู่พุ่นแหล้ว
โชคเจริญมันก็ว่าคักมาทานอยู่
คันบ่ไปก็บ่มีหม้องตากแล้ว
แม่น
ว่าแล้ว
เดินเพิ่นกว้าง
ตากบ่
อืม
เตือนซำนั้นนึงเนาะได้เข้า แค่นั้นเนี่ย
ซดน้ำร้อนนั่นนี่ซดแล้วบ่เป็นเด้
มันแซ่บ
แม่น แห้งหูคอแต่ว่ายามเรากินน้ำนี่กินหมด3-4โจกพุ่นเด้วัยรุ่น
แซ่บอีกละ ตื่มกันไป
บ่แล้วติ
ปูกับมันพ่อปู ห่อนโดนยังดีตัวบวก
แม่นอยู่
พ่อคุณแล้วมีตู้ ปู
เป็นมันๆแล้วเนาะ
ไปก้นใส่
กันแท้ไปเมียมัน
เอาคน
น้ำท่วม
โดนแล้ว
นี่มันคนดอก
ใช่ไหม ลงทางนี่ไหม
อิหยังปู
ปู
โอ้อันนี้ส่วนก็ลงตัวหัวปีติ
จองไว้ห้องกกม่วง
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าปุ๋ยจุภาครับ มื้อนี้แกงบักบวบตำถั่วโอ้เป็นแต่แนวแซ่บๆพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า